รู้จากคนสำเร็จวันละนิด ดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง 8. วิธีการเลือกหุ้นส่วนให้ร่ำรวย วิธีเลือกหุ้นส่วนให้ร่ำรวย คนรวยจะมี ต้องหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ดี เขามักร่วมทำธุรกิจกับบริษัท เอื้อประโยชน์กัน ดังนั้นการที่จะไปร่วมธุรกิจกับบริษัทใด หรือแม้แต่จะไปทำงานกับที่ใดก็ตามแต่ คุณต้องคัดเลือก เช็คข้อมูลให้แน่ชัดก่อนว่า บริษัทหรือองค์กรนั้น ดีจริงหรือเปล่า ตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตคุณหรือไม่ คุณคือผู้เลือก คุณมีสิทธิ์เลือกนะครับ ไม่ใช่รอให้ใครก็ได้มาเอาตัวเราไปใช้งาน สิ่งที่จะนำมาประกอบการตัดสินใจมีดังนี้ ข้อแรก ดูเจ้าของ ดูเจ้าของ เจ้าของต้องมีประสบการณ์ ต้องมีเงินทุนที่มากพอ ถ้าเจ้าของมีพื้นฐานการเงินมีเป้าหมาย และมีการบริหารที่ดี แบบนี้องค์กรจะเติบโตได้ในระยะยาว ในทางตรงกันข้าม หากเจ้าขององค์กรไม่ได้มีใจจะทำจริงจัง ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ บางทีทำไม่นานแล้วก็ล้มเลิกกลางคัน อย่างนี้ตัวเราเองก็จะไม่มั่นคงไปด้วย ข้อ 2 สินค้าต้องดีและโดดเด่น สินค้าต้องดีและโดดเด่น ถ้าเป็นระดับนวัตกรรมได้ยิ่งดี เพราะสินค้าเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญ องค์กรจะเติบโตมีผลประกอบการที่ดี สินค้าต้องดีครับ ข้อ 3 ระบบการจ่ายผลตอบแทน ระบบการจ่ายผลตอบแทน ผลตอบแทนจะต้องเหนือคู่แข่ง ผลตอบแทนอาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่น เงินปันผล เงินเดือน ค่าคอมมิชชั่น เพราะฉะนั้นต้องหาข้อมูลและวิเคราะห์ว่า หุ้นส่วนของเราจ่ายผลตอบแทนอย่างไร สมเหตุสมผลหรือไม่ ข้อ 4 ต้องดูผลลัพธ์ของคนที่ทำมาก่อน ต้องดูผลลัพธ์ของคนที่ทำมาก่อน ลองย้อนหลังไป 6 เดือนถึง 1 ปี ดูว่าคนที่ทำอยู่ก่อนหน้าเรานั้น มีความก้าวหน้าหรือเติบโตมากน้อยเพียงใด เพื่อนำมาพิจารณาเทียบเคียงกับเราว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า เหมือนคำกล่าวที่ว่าซื้อบ้านไม่เห็นอย่าซื้อ ทำธุรกิจบริษัทไหน ผู้นำไม่เปิดเผยรายได้อย่าทำ ทุกวันนี้มีธุรกิจเกิดขึ้นใหม่มากมาย แม้แต่ในธุรกิจประเภทเดียวกัน ก็ยังมีหลายรูปแบบให้เราเลือกร่วมงาน ผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพ เช่น หากอยากขับแท็กซี่เพื่อมีรายได้เสริม วันนี้ทางเลือกในการขับแท็กซี่ก็มีมากขึ้น คือมีทั้งขับแท็กซี่แบบดั้งเดิมที่เราเห็นกัน หรือจะเป็นทางเลือกใหม่ๆ เช่น แกร็บ ก่อนจะเลือกว่าควรจะเข้าร่วมกับที่ใด ก็ต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าต้องการรายได้เท่าไหร่ มีเวลาว่างตอนไหน หรือเงื่อนไขอื่นๆที่เรามี เช่น มีรถอยู่แล้ว จากนั้นก็หาข้อมูลว่า บริษัทไหนที่ให้ผลตอบแทนตามที่เราต้องการ รวมทั้งตอบโจทย์ตามเงื่อนไขต่างๆที่เรามี สรุปว่าก่อนจะทำอะไรก็ต้องหาข้อมูล ไม่ใช่ทำสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะมันจะเหนื่อยและไม่ได้ผลที่ต้องการ เห็นไหมครับ ขนาดจะขับแท็กซี่ ยังต้องเลือก แล้วคุณจะทำธุรกิจทั้งทีไม่เลือกได้อย่างไร ก่อนที่ผมจะเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัทใด ผมต้องศึกษาหาข้อมูลทั้ง4หัวข้อนี้ทุกครั้ง แต่กว่าจะรู้ถึงวิธีการเลือกแบบนี้ ผมก็ผ่านการตัดสินใจที่ผิดพลาดมาหลายครั้ง อยู่ผิดที่ทำให้ต้องเผชิญปัญหามากมาย แต่เมื่อรู้และเข้าใจในวิธีการเลือกดังกล่าว จึงทำให้ผมตัดสินใจถูก สามารถทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ สร้างรายได้ 2 ล้านบาทต่อสัปดาห์ นั้นเป็นเพราะผมเลือกหุ้นส่วนได้ถูกต้อง ผมมั่นใจว่าถ้าผมเลือกผิดไปทำที่อื่น ผมคงทำรายได้ไม่มากขนาดนี้